สวัสดีค่ะ สาธุ คลิปนี้ไม่ได้สอนใครนะคะ มันจะเป็นแม่หนูนาจะ อี พี ที่สองของแม่หนูนาของแม่หนูนาเองนะคะ คือสำหรับท่านที่อยากมีกำลังใจในการลดแม่หนูนาบ่ได้มีเจตนามันมาเฮ็ดคลิปอีหยังแบบนี้ แต่แม่หนูนาต้องการสร้างคอนเทนต์ตรงนี้เพื่ออีหยังเพื่ออนาคตของตัวเอง เพื่ออนาคตของตัวเองหมายถึง หรืออาจแฟนเพจที่เบิ่งแม่หนูนาอาจจะเป็นกำลังใจ กำลังใจในการ เกิดซึมซับซึมซึมซึมเข้า ฟังแม่หนูนาพูดแล้วก็สิซึมเข้าซุมือซุมือซุมือพวกเจ้าอาจจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การกินพวกเจ้าไปด้วยก็ได้ นะคะ ปัจจุบันแม่หนูนากินข้าวกินข้าวเหนียวเมื่อก่อนกินข้าวเหนียวเป็นทีละครึ่งกองใช่ไหมคะตอนเย็นแม่หนูนากินข้าวสมมุติ และแม่หนูนาสิบ่ แม่หนูนาหนักสี่สิบสี่ แม่หนูนาตอนนี้หนักสี่สิบสี่จากห้าสิบเอ็ดกิโลเหลือสี่สิบสี่กิโลแล้วแม่หนูนารู้ว่าหนักสี่สิบสี่แม่หนูนาควรกินอาหาร ปริมาณวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ นะคะน้ำหนักสี่สิบสี่ที่ น้ำหนักสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าอ่ะสมมตินะคะประมาณสี่สี่ สี่ห้า สี่หกประมาณเนี่ยสิบมันสิบมันเกินสี่สิบหก สี่สี่ สี่ห้า สี่สี่ สี่ห้าประมาณนี้นะคะแม่หนูนารู้ว่าตัวเองต้องกินอาหารมื้อนึงนะประมาณเท่าไหร่ อ่า ที่นี่ เรื่องของเรื่องเนี่ยค่ะ ประประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือถ้าน้ำหนักของเขามันลด เขากิน เขากิน ลดปริมาณอาหารเขาลงมาเหมือนตอนที่เขาทานโตคุ้ม น้ำหนักเขามันสิบ่ขึ้นมันก็สิสี่สิบสี่ สี่ห้าโทษทีนะคะกินเข้าไปสี่ห้าขี่ออกสี่สิบสี่ อืมประมาณนี้แหละค่ะแล้วตกเย็นแม่หนูนากินอาหาร บ่กินหลังหกโมงแลงห้าโมงแลงแม่หนูนาสิบ่กิน กินกินถ้าหิวอ่ะกินก่อนห้าโมงแลง เพราะเหตุผลช่วงเย็นถ้ากินอีกอย่างนิดหน่อยเนี่ยรู้สึกว่า ช่วงเย็นถ้าเขากิน วันนี้พรุ่งนี้สองสามมื้อปุ๊บเขาสิรู้สึกเลยเขาสิรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าอาทิตย์นี้น้ำหนักของเขามันขึ้น เพราะเขากินตอนเย็นซุมเจ็ดเจ็ดวันกินต่อเนื่องกันเจ็ดวันน้ำหนักขึ้นอย่างต่ำในสองกิโลอยู่แล้ว นะคะหลังหกโมงแลงนะถ้ากินเจ็ดวันเนี่ยขึ้นสองกิโลอยู่แล้ว ปริมาณอาหารมันเพิ่มขึ้นน้ำหนักของเขามันก็ขึ้น อ่ะเนี่ยแม่หนูนาทานเป็นเมนูกินแบบนี้นะคะ เนี่ยบอกภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะสเต็กทั้งสิ่งนี้กินผักเยอะ ผักแม่หนูนาสิบ่ขาด แบบนี้อ่ะ สมมติว่าไก่ค่ะอืมนิดหน่อยแล้วก็อาหาร เป็นปลาไปน้ำปลามันบ่อ้วน ลาบหมูหน่อยนึง แบบนี้ค่ะ เฮาเน้นผัก แม่หนูนารู้เลยว่าตัวเองวันหนึ่ง กินขนาดไหน ส่วนเรื่องราวสปิดต่างๆนั่น เรื่องราวสปิดต่างๆขนมวงขนมหวานน่ะเฮาควบคุมของเฮาได้ด้วยตัวเฮาเองเพราะว่าบ่ได้กินทุกวันอยู่แล้วขนมหวานนะคะ ท่านใดที่ชอบกินขนมหวานเนี่ยค่ะแพนเค้กขนมหวานแบบนี้นะคะแพนเค้กขนมหวานต่างๆเนี่ย แพนเค้กสองแผ่นสองแผ่นพวกเจ้าเคยกินสองแผ่นพวกเจ้าก็ลดลงมาให้มันเหลือสองสามชิ้น มันดีกับตัวพวกเจ้าเองเฮาต้องคุ้มตัวเนี่ยด้วยตัวของเฮาพี่น้องแล้วหุ่นเฮามันสิดีเฮาคุ้มเดือนนี้เดือนหน้ามันค่อยๆลดไป ค่อยเดือนนี้กินไปสักห้าชิ้นนะคะเดือนหน้าเอาสักสามชิ้นเดือนต่อไปสองชิ้นเดือนต่อไปก็อย่างละชิ้นละชิ้นน้ำหนักของเฮามันก็ค่อยๆลดน้ำตาลของเฮามันก็ค่อยๆลด คนที่ชอบกินพวกพงพวกผัดต่างๆนานาเห็นน้ำมันยืนบ่คะ น้ำมันเยิ้มแบบนี้ นานๆกินทีได้แต่กินบ่อยๆบ่ได้ไปใส่ อยู่น้ำมันเนี่ยอยู่มัด อยู่น้ำปีก ข่างอยู่น้ำข่าง ผู้ใดมักกินแบบนี้อาหารที่มันอร่อยอร่อย อาหารที่มัน สิบบาทยี่สิบบาทตามตลาดนัดของเขาอ่า เขาเห็นเขาก็ค่อยๆเขาเอิ้นว่า ตั้งสติก่อนสตาร์ท ไม่ใช่ว่าไม่อ้วนนะคะน้ำมัน กินแป๊บเดียวขึ้นสนั่นเลย ชิ้น เนื้อไก่พี่น้องผู้ใดมักกินเนื้อไก่ข้าวเหนียวชอบกินเนื้อไก่ข้าวเหนียวเฮาอย่าเพิ่งตั้งใจใส่แต่เนื้อไก่ข้าวเหนียวเนาะเฮาอย่าเพิ่งตั้งใจใส่มันลองเฮาเปลี่ยนมุมมองเบิ่ง กินเนื้อกินเนื้อกินอีหยังต่างๆนานาก็ตามกินเนื้อกินหมูกระทะกินสเต็กกินอาหารที่มันน่าอร่อยลองเฮามองอาหารพวกนั้นเป็นเหมือนเป็นเหมือน อ่ะแม่หนูนายกตัวอย่างเนาะแม่หนูนาอยากอยากให้ เบิ่งแม่หนูนาแล้วเพื่อพวกเจ้ามีกำลังใจ กำลังใจเหมือนกับว่า มันหยุดยั้งได้เหมือนกับ ซึมซับซุมือซุมือแล้วก็หยุดยั้งหยุดยั้งการกินของเขาได้การคุมอาหารไม่ใช่การอดอยากนะคะ การคุมอาหารคือดีกับตัวเขาเขาบ่ได้อดอยากการคุมอาหาร บ่เฒ่าไว้น้ำกินอาหารหน่อยๆไม่แก่ด้วยซ้ำ เขามองไก่ตัวเนี่ย เขามองไก่ชิ้นเนี่ย เป็นคือจังไก่ที่มันฮ้องกระตาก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 ลองเบิ่ง นะคะมองมันเป็นเหมือนไก่ เขาก็มันก็เป็นไก่ธรรมดาไก่ก็คือไก่ปลาก็คือปลาเนื้อก็คือเนื้อเราเอามันมาหมักใส่นู่นใส่นี่นั่นรสชาติมันน่าอร่อยน่ากินทีเนี้ยพอเขาหมักให้รสชาติมันน่าอร่อยน่ากินเขาก็กิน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 เอากินจนอิ่ม อะกะอ่ะแต่เขาถ้าเขามองว่าไก่มันก็คือไก่เรากินนิดหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้แบ่งกินครึ่งหนึ่งอ่ะอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้กินตอนบ่าย อันนี้กินครึ่งหนึ่งแล้วก็กินผักเยอะหน่อยกินผักกินปลาเยอะหน่อย นะคะแล้วอีกครึ่งนึงเอาไปกินตอนบ่ายเห็นไหมคะทั้งวันเขาก็กินไก่แค่น่องเดียว เฮาบ่จำเป็นว่าต้องกิน มื้อนี่เฮาต้องกินไก่หมดนี่ แล้วตอนบ่ายอีกเฮากินอีกเท่าเดิมก็แสดงว่าเฮากินไก่ตั้งสองโอกเข้าไป สองโอกเข้าไปอ่ะเฮาแบ่งสัดส่วนแบบเนี่ย การคุม ควบคุมอาหารมันดีมันบ่แม่นมันบ่แม่นเฮาอดอยากพี่น้อง เฮาจะไปทานหมูกระทะวันไหนเฮาก็ไปทานได้แต่ว่าเฮาไม่ทานทุกๆวัน เฮาบ่กินซุมื้อ ใช่ไหมคะ คนที่มักกินหมูกระทะทานได้เลยแต่เฮาลดปริมาณหมูกระทะลงเนี่ยคุกกี้แบบนี้แม่หนูนาเอาตรงๆนะกินคำหนึ่งสองคำแม่หนูนากินได้แต่ไม่ใช่แม่หนูนากินหมดแม่หนูนาไม่กิน อ่าไม่ไม่กินแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบกินตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเห็นบอกกินข้าว ซ้ำนี่ แม่หนูนาขายตัวเสริมแม่หนูนาก็พยายามอยากเว้าให้คน ที่คุมน้ำหนักลดน้ำหนักน้ำหนักลดไปแล้วเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การกินของของเฮาแล้วน้ำหนักของเฮามันจะไม่ขึ้นซ้ำๆซากๆนะคะด้วยความเคารพเจ้าค่ะกาแฟแม่หนูนาคนที่บ่อยากลดความอ้วนบ่หลอกบ่อยากลดน้ำหนักทานได้หมด ผู้ใด น้ำหนักน้ำหนักขึ้นเฮากลับมาคุมน้ำหนักก็ลดเหมือนเดิม นะเจ้าค่ะ มันมันคุ้มเหมือนกับเราทานไฟเบอร์ แต่มันบ่แม่นไฟเบอร์เด้พี่น้องเหมือนกับว่ามันบ่แม่นไฟเบอร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนกับว่าเหมือนกับเฮากินไฟเบอร์ช่วยให้มันอิ่มถ้าน้ำหนักเยอะหน่อยเฮาก็สามารถทานสองแก้วได้ อย่างน้ำหนักหกสิบ แปดสิบน้ำหนักหกสิบแปดสิบทานสองสองแก้วสามแก้วสองแก้วสามแก้ว สองแก้วก็ได้แล้วเฮาควบคุมอาหาร อืม เดือนหนึ่งสี่โลได้เลย นะคะเรื่องอาหารควบคุมเอา หลังจากพวกเจ้าลดแล้วพวกเจ้าคุมอาหารกินน้อยๆมันสิบ่อ้วนขึ้น มันเฮ็ดให้เฮาเข้าใจว่าน้ำหนักเฮา ประมาณนี้ประมาณนี้เฮากินประมาณเนี่ยเฮาเลยรู้เฮาเลยรู้แก้วร่างกาย ตามน้ำหนักของเฮานะคะด้วยความเคารพบ่ได้มานั่งสอนผู้ใด เพราะว่าแม่หนูนาอยากสื่อสารให้เห็นว่า น้ำหนักของเฮามันขึ้นเพราะเฮากินแต่แม่หนูนาขายตัวเสริมเฮาอยากสับน้ำหนักน้ำหนักลดย่ำใด เฮาก็ลดได้ด้วยตัวของเฮาเองแต่ที่สำคัญที่สุดคือตัวเฮา ตัวเรา คือตัวเอกเนาะค่ะ เอ๊ะแม่หนูนาเห็นบ่ เวลาแม่หนูนาทำคลิปอาหารต่างๆนานาเนี่ยทำคลิปกิน แม่หนูนาทำคลิปกินกุ้งอะไรอะไรก็ตามแม่หนูนาก็จัดระเบียบแม่หนูนาเองวันนี้กินเยอะพรุ่งนี้แม่หนูนากินหน่อยลง แบบนี้ค่ะอ่า สลัดเห็นปะคะกินสลัด กินปลา สลัดกินหมดกินหมดนี่ ก็บ่อ้วน มีเนื้อปลาทูน่าปลามันก็บ่อ้วนเห็นไหม ผู้ใดมักกินผักได้มันอ้วนซ่า นะคะเราลดลดไว้น้ำ อ่ะ เห็นไหมคะข้าวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสันดานการกินตัวเองเห็นไหม นี่ค่ะ ใครบอกการคุมอาหารเป็นการอดอาหารไม่ใช่ค่ะ เราไม่ได้ไปอดอาหาร อืมเราไม่เราไม่ได้อดอาหารเราไม่ได้ไปนั่งกินอย่างเงี้ย อืมกินกินกินอืมแล้วก็กินอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่การอดนะคะเนี่ยมันเป็นการ กินแบบทำร้ายร่างกายตัวเองนะเนี่ย กินเข้าไปสิเนี่ย อ้าว กินบ่อยๆก็น้ำหนักก็ขึ้น เป็นอย่างน้ำหนักค้นหาสิบแปดกิโลถึงขึ้นแปดสิบห้าเพราะเขากิน นะคะเพราะเขากินประเด็นสำคัญ นะเจ้าคะ เป็นอย่างเขาคือกินหลาย เป็นอย่างคือกินหลาย น้ำหนักลดแล้วเป็นอย่างคือกินหลายก็เพราะกลับไปกินเยอะเหมือนเดิมไงกลับไปกินเยอะเหมือนเดิมบ่บ่สอนลำไส้เจ้าของให้มันน้อยไงถ้าเขาสอนลำไส้ให้มันน้อยลงนะหมายถึงการกินนะคะพี่น้อง กินน้อยๆจะกินเยอะถ้าน้ำหนักลดลงแล้ว <laughs> มันเฮ็ดให้ลำแล้วก็สอนลำไส้ของเขาบ่ให้ลำไส้ของเขาเนี่ยมันกินอาหารแน่นซุมื้อ เพราะถ้าลำไส้ของเขากินอาหารแน่นซุมื้อลำไส้เขามันใหญ่ใช่ไหมมันก็เฮ็ดให้การบีบอาหารอีหยังอาหารก็ตามมันก็อยากได้หลายๆถ้าเขาสอนลำไส้เขากินหน่อย มันก็เป็นผลดี มันก็สิค่อยๆจัด จัดจัดนิสัยของมันไปร่างกายของเขากินหน่อยมันก็สิกินหน่อยอิ่มไว นะคะนี่สำคัญพวกเจ้าเห็นดาราบ่ดาราเขากินน้อยเห็นไหม เพราะถ้าเขากินเยอะวันใดลำไส้เขามันกว้าง เขาก็สิอยากกินเยอะ อืมนะคะ โอเคค่ะ แต่แม่หนูนาเป็นคนที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้ว ต่อไปสิเว้าเรื่องออกกำลังกายสู่ฟังเนาะอันนี้ เพื่อ คนที่อยากคุมน้ำหนักให้คิดบวกเด้อค่ะ คิดบวก เขาอย่าไปเห็นอาหารที่มันน่ากินน่าอร่อยต่างๆนานานะเขาอย่าไปคิด อยากมัน กินเข้ามามันกับมันหนักร่างกายของเขาเมื่อยร่างกายของเขาหอบหิวอาหาร เหนื่อยบ่พออ้วนอ้วนบ่พอเวลาเขาอ้วนน้ำหนักขึ้นมันเหนื่อย อืม มันเหนื่อยค่ะ พ่อพ่อน้องหนูนานี่ พ่อพ่อน้องหนูนานี่ถ้าแกน้ำหนักขึ้นเขาบ่ต้องไปเขาบ่ต้องข่อยเป็นเมียข่อยก็บ่ไปบอกแล้ว ถ้าเมื่อไหร่น้ำหนักขึ้นเขารู้ตัวเขาเขาจะไปจัดการของเขาเองคนเรานี่บอกบ่ได้ไงต้องให้รู้จักด้วยตัวเองเวลามันยกขาขึ้นแล้วมันจะรู้สึกอืม นะคะปะไปแล้วเนาะคลิปเนาะ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนใครนะคะเพราะว่า ด้วยความเคารพ อืม โอเคนะคะ อย่าไปเห็นร่างอย่าไปเห็นอาหารแบบนี้มันโอ้โหรสชาติอร่อยไก่เวลาหมักมากินกับข้าวเหนียวโอ้อร่อยมากเลยทานผักเข้าไปน้ำพี่น้อง โอเคค่ะ